โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับอยู่ผมลาคุนะครับทุกคนโอเคครับคลิปนี้ก็เห็นตัวข้างหน้าผมไหมครับก็เป็นตัวอย่าง บาปแห่งเกียรติค้าน เบเทลกิอุสนะครับทุกคนก็เป็นตัว พี ร้อย ของ collabo รอบนี้นะครับทุกคนต้องทำเองนะครับทุกคนผมก็ ทำเป็น ไฮเปอร์ Max ที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็ใช้กบสีฟ้าไปหนึ่งตัว โอเคครับเดี๋ยวเรามารับเพชรตรงสะสมแล้วกันนะครับทุกคน มันก็น่าจะได้ประมาณสิบเพชร นี่สิบเพชรครับทุกคนสองตัวแต่น่าจะมีตัวอื่นของผมรวมด้วย ก็ได้เป็นสิบห้า อ่ะเรามาดู skill หนึ่งละกันนะครับ skill ของตัวนี้ ยึดมั่นนะครับทุกคนเป็นการลดความเร็วโจมตีของศัตรูสามสิบแล้วก็ลดความแม่นยำของศัตรู สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดอัตราความแม่นยำของทักษะ สิบเปอร์เซ็นต์ ทักษะคือ skill นะครับทุกคน ส่วน skill สอง มือที่มองไม่เห็นเป็นการสร้าง damage นะครับทุกคน สองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเสียหายอีก สี่ร้อย เปอร์เซ็นต์ เอ้ยอีก สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังโจมตีทุกๆห้าวิ น่าจะเป็น damage พิษนะครับอันที่เป็นสองร้อยสี่สิบนะ แล้วก็ลดอัตราการใช้ทักษะของศัตรูลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน ผมจะเอามันไปตัวเดียวนะครับทุกคนไอตัวเนี้ยสามารถใช้คู่กับเอมิเลียได้นะครับทุกคนมันมี มันเป็นสายว่องไวพอดีครับทุกคนก็จะ buff คีให้เอมิเลียนี่ครับ ท่าเดินมันมันเท่มากครับทุกคนมันจะเป็นแบบมืออยู่ใต้ล่างมันแล้วก็ลอย skill ปึ๊บ skill สองนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวรอดู skill หนึ่งมันจะขี่ตัวอะไรสักอย่างครับทุกคน skill damage ถือว่าพอใช้ได้นะครับทุกคนถ้าเป็นตัวฟรีแบบนี้ ปึ๊บนี่ครับปล่อยขึ้นเสียงอันนี้ไม่มี damage นะครับนี่ skill damage โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนแล้วผมก็จะพาตัวนี้ไป พี วี พี กันเลยแล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับเราก็จะ draft ทีมประมาณนี้นะครับทุกคนก็จะมาอยู่คู่กับเอมิเลียนะครับทุกคน buff ของ collabo รอบนี้ก็น่าจะเป็นพลังโจมตีด้วยก็จะทำให้เอมิเลียยิ่งแรงขึ้นนะครับทุกคน ทีมนี้ น่าจะพอไหว แต่เสี่ยวมันจะโดนกัปปี้นะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเราปล่อยไปเลย แต่มันเป็นธาตุไฟด้วยนะครับมันอาจจะโดนกัปปี้ง่ายนิดนึง โอเคครับผมนี่มันขี่ตัวแมงมุมไหม เหมือนจะเป็นแมงมุมนะครับ ก็รู้สึกทีมเขาจะเจาะง่าย หรือเปล่า โอเคอ่ะเขากดน้ำแข็งมาเราก็กดอมตะสวนไป บึ้มโอ้โหเมื่อกี้เอมิเลียเราล้วนครับทุกคนรู้สึกเหมือนกระเด็นหมดเลย เทพเบกิอุสผมตาย อ่ะผมขอกดน้ำแข็งเลยแล้วกันนะครับทุกคนเบกิอุสผมได้จะโชว์พงานหน่อย นี่เบกิอุสผมมันตัวสูงกว่าใครเขาเลยนะครับตอนเดินนะ นี่มือมันแบบมีลักษณะเด่นนี่มีมือยืดออกมาเมื่อกี้ skill มันติดหัวบ้างไหม ไม่น่าจะติดเลยนะครับทุกคน ก็ทางที่ดีก็ไม่ควรใจครับทุกคนผมก็ ไม่ดีนะครับทุกคนในตัวรอบที่แล้วยังดีกว่าอีกครับทุกคนนี่เป็นธาตุไม้มาจากปากินะ มันเป็น damage สอง skill เลย โอเคครับทีมแรกก็ชนะไปแบบง่ายอยู่นะ ก็ขอขอบคุณที่มาร่วมมาตีด้วยนะครับทุกคนคุณมนนะก็ตีคนไทยนะครับทุกคน ตีผมก็สามารถตีได้นะครับทุกคนเน้นความสนุก โอเคครับมาต่อที่ทีมนี้กันเลยแล้วกันนะครับทุกคนก็เป็นคนไทยอีกเช่นเคย โนนพลัสนะครับไม่ใช่ผมอ่านผิดทุกคนอย่าไปสนใจโอเคครับเดี๋ยวเราจะอารูบิสไม่ใช่อารูบิสสิ เปเทลกิอุสเออนั่นแหละชื่อมันโคตรยาก ไปเลยครับเบเทลกิอุสผมกระโดดขี่ปื้มปล่อยขึ้นพลังครับนัดสึผมกับกระเด็นไม่ใช่ครับไม่กระเด็นนะครับเมื่อกี้ เฮ้ยยังยืนมันยังยืนอยู่มันยังยืนอยู่ เอาว่าเอาว่า ปึ๊บ damage skill ครับเรียบร้อยตายหมดไม่ใช่มันหรือเปล่าผมไม่เห็นนะครับมันไม่ขึ้น สัญลักษณ์ โอเคทีมนี้รู้สึกจะง่ายกว่าทีมที่แล้วอีกนะครับทุกคน เบเทลกิอุส เบเทลกิอุสเดินไปแล้ว เบเทลกิอุสเป็นตัวที่แร่น้อยสุดๆครับทุกคนแร่มันอยู่ที่ห้าร้อยนะทุกคนผมไม่ใส่รถแร่สักชิ้น แต่เวลาเอาไปแบบเล่นแต่เวลาดูอะครับทุกคนมันแปดร้อยนะเวลาเอามาเล่นจริงก็เหลือประมาณห้าร้อย อ่ะเดี๋ยวอีกตาหนึ่งกันนะครับทุกคน ชึบตานี้มีตัวบินผมก็จะรีหนี ทีมนี้มีหนอนแม็กนะครับผมก็ไม่หวั่นไม่หวั่นก็แย่นะครับทุกคนหนีดีกว่า อ่ะทีมนี้ไม่น่าไหวสองพี่น้อง มาลองกับทีมนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนก็แพ้ก็ไม่เป็นไร Is it you นะฮะ อ่ะเราเราแบบ ขอประลองฝีมืออะไรกันละกัน ไปเบเทกิอุส ผมได้เวลาออกโรง อันนี้ก็ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะครับทุกคนแต่ตอนนี้แบบวุ่นวายสุดๆไปเลยนี่ อืมอุ้ยแรงมาก แรงมาก ตัวไหนไม่รู้ โอเคอ่ะตายหมดครับทุกคน ผมขอกดแช่ อันเรียบร้อย อ่ะเรากดน้ำแข็งระบาดแล้วก็กดอมตะสวน ป้อมเขาสวยมากครับทุกคนป้อมเหมือนผมเลยนะ บาปแห่งความริษยาผมลืมชื่อทุกคน แต่รอบนี้เก่งจริงครับทุกคนผมบอกเลย ถ้ามันไม่ใช่บั๊กมันก็โคตรเก่งครับทุกคนรอดูเดือนหน้าแล้วกันครับทุกคน โอเคชนะไปแบบ ง่ายอยู่นะแบบบาง เป็นเพราะทีมดีเอมเรียมันแข็งแกร่งเกินไปครับทุกคน อ่ะขอดูเกียร์หน่อยครับเกียร์เขาก็มีโดนแน่นอนถึงสามชิ้นแต่ผมก็ชนะมาได้ คนสอง มีโดนแน่นอนหนึ่ง หนึ่งชิ้นก็เกียร์ดีกว่าผมแล้วกันประมาณผมเลยทีมเมื่อกี้แต่ผมไม่มีโดนแน่นอนครับ ทีมนี้ก็ไม่มีโดนแน่นอน โอเคครับก็ ขอบคุณที่รับตามชมคลิปนี้แล้วกันครับ สำหรับ เกียรติบาปเกียรติครานเบเทกิอุสก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับอย่าลืมล็อกด้วยล่ะ